ทีนี้เครื่องมือที่ช่วยในการทำ งบต้นทุนการผลิตนะครับ ก็คือกระดาษทำการนะครับ ซึ่งอันนี้ อาจารย์นำเสนอของวิธี periodic inventory system นะครับ เพราะว่าวิธี perpetual เนี่ยก็จะไม่ยากนะครับในการทำกระดาษทำการตัวนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกิจการซื้อมาขายไปนะครับ เพียงว่าจะมี ช่องเพิ่มมากขึ้นก็คือช่องของงบต้นทุนการผลิตนะครับ โดยรายการที่อยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะครับ ทางด้านเดบิต นะครับ และเครดิตก็ประกอบไปด้วยทางด้านเดบิตนะครับ ก็จะเป็นสินค้าระหว่างผลิตต้นงวดนะครับ วัตถุดิบต้นงวด บัญชีซื้อ ซื้อวัตถุดิบนะครับ ตัวนี้ซื้อวัตถุดิบ ค่าส่งเข้า ค่าแรงงานทางตรง ค่าใช้จ่ายในการผลิต ส่วนทางด้านเครดิตก็จะประกอบไปด้วยส่งคืนนะครับ และส่วนลดที่ได้รับ ส่วนลดรับนะครับ สินค้าระหว่างผลิตสิ้นงวด วัตถุดิบสิ้นงวดนะครับ ผลต่างจะอยู่ทางด้านเครดิตนะครับ ก็จะได้ตัวนั้นก็จะเรียกว่าต้นทุนผลิตสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะโอนไปยังงบกำไรขาดทุน คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการจัดทำกระดาษทำการนะครับ ตามวิธี Periodic Inventory System นะครับ ของบริษัทอุตสาหกรรมอาหารไทย นะครับ อันนี้คืองบทดลองนะครับ ของบริษัทอุตสาหกรรมอาหารไทย ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่าณวันสิ้นงวดบัญชีนะครับ ตรวจนับนะครับ สินค้าสำเร็จรูปได้ 20,000 กับ 600 บาทนะครับ สินค้าระหว่างผลิตนะครับ หรืองานระหว่างทำ 15,000 บาท วัตถุดิบนะครับ 18,000 บาท วัสดุโรงงาน 500 วัสดุสำนักงาน 200 เครื่องมือนะครับ 2,200 บาท ส่วนค่าสาธารณูปโภคนะครับ แบ่งเป็นของโรงงาน 50% แผนกขาย 25% และแผนกทั่วไป 25% นะครับ เราจะมาจัดทำกระดาษทำการกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำกระดาษทำการนะครับ เราต้องปรับปรุงข้อมูลนะครับ อย่างเช่น วัสดุโรงงานนะครับ เพื่อหาวัสดุโรงงานใช้ไป วัสดุสำนักงานหาวัสดุสำนักงานใช้ไป แล้วก็เครื่องมือก็เพื่อหาค่าเครื่องมือนะครับ รวมถึงเราต้องแบ่งนะครับ ตัวค่าสาธารณูปโภคเนี่ยนะครับ เป็นของโรงงาน แล้วก็แผนกขายและแผนกทั่วไปนะครับ โดยเราจะทำรายการปรับปรุงทั้ง 4 รายการนี้นะครับ รายการแรกนะครับที่เราจะปรับปรุง ก็คือวัสดุโรงงานใช้ไปนะครับ วัสดุโรงงานใช้ไปนะครับ เราจะเดบิตวัสดุโรงงานใช้ไป เครดิตด้วยวัสดุโรงงานนะครับ เรานำวัสดุโรงงานที่ เป็นยอดคงเหลือในงบทดลองนะครับ 1,500 บาท ลบกับที่เราตรวจนับและตีราคาได้ 500 บาทนะครับ ก็จะ เป็นจำนวนเงินใช้บันทึกบัญชีคือ 1,000 บาทนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นวัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับโดยการนำจำนวนที่เป็นยอดคงเหลือในงบทดลองคือ900บาทนะครับลบกับที่ตรวจนับและตีราคาได้200บาทจำนวนที่ใช้ในบัญชีคือ700โดยเดบิตวัสดุสำนักงานใช้ไปและเครดิตด้วยวัสดุสำนักงานตัวถัดมาก็จะเป็น เครื่องมือนะครับโดยเดบิตค่าเครื่องมือและเครดิตด้วยเครื่องมือนะครับจำนวนเงินที่ใช้ ในการบันทึกบัญชีคือ400ได้จากนะครับเป็นจำนวนเงินที่บันทึกในยอดคงเหลือในงบทดลองนะครับคือ 2,600 บาทแล้วทำการตรวจนับและตีราคาเครื่องมือได้ 2,200 นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นยอดที่ใช้ไปนะครับหรือเป็นค่าเครื่องมือคือ400บาท ตัวสุดท้ายนะครับเป็นการปันส่วนนะครับแบ่งค่าสาธารณูปโภคนะครับไปยังแผนกโรงงานแผนกขายแล้วก็แผนกทั่วไปนะครับโดยที่โรงงานเนี่ยนะครับ จะได้รับค่าสาธารณูปโภคเนี่ย 50% ของค่าสาธารณูปโภคทั้งหมดนะครับเราจึงเดบิตค่าสาธารณูปโภคโรงงาน 2,600 ส่วนแผนกขายนะครับก็รับค่าสาธารณูปโภค 25% ของทั้งหมดนะครับก็คือ เอา 5,200 คูณด้วย 25% ได้เท่ากับ 1,300 แผนกทั่วไปก็จะเป็น 1,300 เช่นกันเพราะเป็น 25% นะครับแล้วเครดิตด้วยค่าสาธารณูปโภคออกไป 5,200 บาทนะครับจำนวนเงินนี้ดูได้จากตัวงบทดลองนะครับ พอเราปรับปรุงรายการแล้วนะครับเรานำปรับปรุงรายการทั้งหมดเนี่ยไปใส่ในกระดาษทำการนะครับซึ่งกระดาษทำการเป็นกระดาษทำการทั้งหมด10ช่องนะครับ เรานำรายการที่เราปรับปรุงเมื่อกี้นี้นะครับมาใส่ในช่องรายการปรับปรุงนะครับโดยดูจากชื่อบัญชีนะครับถ้าเกิดรายการไหนมีชื่อบัญชีแล้วนะครับก็ใส่บรรทัดนั้นนะครับถ้ายังไม่มีชื่อบัญชีนะครับให้ใส่ต่อท้ายนะครับแล้วเอาตัวเลขมาใส่ช่องในรายการปรับปรุงเรามาดูตัวแรกนะครับวัสดุโรงงานใช้ไปกับเครดิตวัสดุโรงงานนะครับ วัสดุโรงงานใช้ไปยังไม่มีนะครับเรามาใส่เพิ่ม วัสดุโรงงานไม่มีวัสดุโรงงานใช้ไปยังไม่มีนะครับเรามาใส่เพิ่ม แล้วเราเครดิตด้วยวัสดุโรงงานซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ อยู่ด้านบน นะครับ 1,000 บาท ตัวถัดมาวัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับกับวัสดุสำนักงาน700บาท วัสดุสำนักงานใช้ไปนี่ยังไม่มีนะครับเราใส่เพิ่ม ส่วนวัสดุสำนักงานนะครับมีอยู่แล้ว ตัวถัดมาคือค่าเครื่องมือกับเครื่องมือ400บาท ตัวเครื่องมือเรามีอยู่แล้วนะครับ400บาท นะตัวบัญชีเครื่องมืออยู่แล้วเราก็ใส่400บาทไปนะครับ ตัวถัดมาครับ ค่าสาธารณูปโภคโรงงานแผนกขายแผนกทั่วไป3ตัวนี้ไม่มีนะครับ เรามาใส่เพิ่มนะครับต่อท้ายนะครับแต่ตัวค่าสาธารณูปโภคเฉยๆเนี่ยเรามีนะครับ 5,200 ตัวนี้นะครับเราใส่ไปนะครับเราใส่ครบทุกตัวแล้วนะครับเราก็รวม รายการในช่องของปรับปรุงนะครับ สองฝั่งก็เท่ากันที่ 7,300 นะครับคราวนี้เราจะแยกข้อมูลนะครับ โดยที่นะครับถ้าเกิดบรรทัดไหนนะครับหรือรายการตัวไหนเนี่ยมีการปรับปรุงเราต้องนำมาบวกมาหักกันด้วยวิธีการนะครับคือถ้าเกิดว่ารายการที่อยู่ในช่องของรายการปรับปรุงเนี่ยนะครับ ยอดคงเหลืออยู่เดบิตนะครับถ้าอยู่ด้านเดียวกันให้บวกกันถ้าอยู่ด้านตรงข้ามให้นำมาหักกันแล้วก็ไปใส่ในงบที่เกี่ยวข้องนะครับในด้านที่มากกว่านะครับลองมาทำกันเลยนะครับรายการแรกคือเงินสดนะครับอยู่งบสถานะการเงินนะครับเงินฝากธนาคารนะครับ อยู่งบสถานะการเงินลูกหนี้การค้านะครับ งบสถานะการเงินนะครับรวมถึงค่าเผื่อด้วย สำหรับสินค้า นะครับ สินค้าสำเร็จรูปสินค้ารองผลิตแล้วก็วัตถุดิบเดี๋ยวอาจารย์ขอเอาไว้ใส่ที่หลังสุดนะครับ ตัวถัดมานะครับ วัสดุโรงงานนะครับจะเห็นได้ว่า เดบิตมีอยู่ 1,500 แล้วเครดิตออกไป 1,100 นะครับเมื่อลบกันก็คือคงเหลือ500 บาทนะครับทางด้านเดบิตนะครับตัวนี้ก็อยู่ในงบแสดงฐานะทางการเงิน วัสดุสำนักงานก็เช่นเดียวกันครับลบกันนะครับเหลือ200 บาทด้าน อยู่ในงบสถานะการเงินด้านเดบิตนะครับ ค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้าที่ดินอาคารโรงงานอยู่งบสถานะการเงินนะครับค่าเสื่อมราคานะครับของตัวอาคารโรงงานก็อยู่ในงบสถานะการเงินเครื่องจักรก็เช่นเดียวกันนะครับค่าเสื่อมราคาด้วย เครื่องใช้สำนักงานและค่าเสื่อมสะสมก็อยู่ในงบสถานะการเงินค่าเครื่องมือนะครับ เดบิตมีอยู่ 2,600 บาทนะครับเจอปรับปรุงด้านเครดิตออกไป400ก็ลบกันนะครับ ยอดคงเหลือ 2,200 บาทให้ใส่ด้านที่มากกว่าคือด้านของเดบิตนะครับ สิทธิบัตรและค่าสิทธิบัตรตัดจำหน่ายสะสมนะครับก็อยู่ในงบสถานะการเงิน เจ้าหนี้การค้าดอกเบี้ยค้างจ่ายภาษีเงินได้ค้างจ่ายเงินกู้ยืมระยะยาวแล้วก็ทุนเรือนหุ้นและกำไรสะสมอยู่ในงบแสดงฐานะทางการเงิน ขายนะครับอยู่ในงบกำไรขาดทุน รับคืนนะครับ เป็นรับคืนสินค้าจากการขายนะครับอยู่ในงบกำไรขาดทุน ซื้อวัตถุดิบนะครับอยู่ในงบ ต้นทุนการผลิตนะครับส่งคืนและส่วนลดรับนี้เกี่ยวข้องกับการซื้อวัตถุดิบจึงต้องอยู่ในงบต้นทุนการผลิต ค่าขนส่งเข้านะครับงบต้นทุนการผลิตแต่ค่าขนส่งออกเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขายนะครับจึงอยู่ในงบกำไรขาดทุน ค่าแรงงานทางตรงนะครับ ค่าแรงงานทางอ้อมอยู่ในงบต้นทุนการผลิต ส่วนเงินเดือนแผนกขาย นะครับกับแผนกทั่วไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนเพราะไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะครับ ส่วนเงินเดือนผู้ควบคุมนี้ก็อยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะครับเพราะเกี่ยวข้องกับการผลิต ค่าโฆษณาเกี่ยวข้องกับการขายอยู่ในงบกำไรขาดทุน ค่าสาธารณูปโภคเห็นได้ว่าเดบิต 5,200 เครดิตออกไป 5,200 ฉะนั้นเป็นศูนย์ไม่ต้องแยกแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดอยู่ในงบ กำไรขาดทุนนะครับ ค่าเบี้ยประกันภัยก็เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นค่าเบี้ยประกันภัยโรงงานนะครับก็เกี่ยวข้องกับการผลิตอยู่ในงบต้นทุนการผลิต ค่าบำรุงเครื่องจักรนะครับเช่นเดียวกันอยู่ในงบต้นทุนการผลิตดอกเบี้ยจ่ายอยู่ในงบกำไรขาดทุน หนี้ยังใส่จะศูนย์นะครับอยู่ในงบกำไรขาดทุน ค่าเสื่อมราคาอาคารโรงงานอยู่ในงบต้นทุนการผลิต ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรงบต้นทุนการผลิตนะครับแต่ค่าเสื่อมราคาเครื่องใช้สำนักงานอยู่ในงบกำไรขาดทุน นะครับค่าสิทธิบัตรตัดจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะครับอยู่ในงบต้นทุนการผลิต ส่วนภาษีเงินได้นิติบุคคลอยู่ในงบกำไรขาดทุน นะครับนักศึกษาต้องแบ่งตัวรายการปรับปรุงด้วยนะครับ วัสดุโรงงานใช้ไปอยู่ในงบต้นทุนการผลิตสำหรับวัสดุสำนักงานใช้ไปเป็นอยู่ในงบกำไรขาดทุน ค่าเครื่องมือนะครับอยู่ในงบต้นทุนการผลิต ค่าสาธารณูปโภคโรงงานอยู่ในงบต้นทุนการผลิต นะครับส่วนค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคแผนกขายกับแผนกทั่วไปอยู่ในงบกำไรขาดทุน นะครับเมื่อทำแยกเรียบร้อยแล้วครับเรายังขาดอีกนะครับ ที่เราไฮไลท์ไว้ก็คือสินค้าสำเร็จรูปสินค้าระหว่างผลิตและก็วัตถุดิบ คราวนี้เราจะมาจัดการตัวที่เหลืออยู่นะครับคือสินค้าสำเร็จรูปนะครับสินค้าระหว่างผลิตแล้วก็วัตถุดิบนะครับวิธีการก็คือนะครับสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยนะครับจะปรากฏอยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับซึ่ง3ตัวเนี้ยนะครับมาเป็นยอดคงเหลือณวันต้นงวดเนื่องจากเราใช้วิธี periodic นะครับสำหรับสินค้าสำเร็จรูปก็จะอยู่ในด้านเดบิตนะครับ และด้านเครดิตให้เรานำจำนวนเงินที่ตรวจนับและตีราคาได้มาใส่นะครับ ซึ่งตามโจทย์เท่ากับ 20,000 กับ 600 บาทนะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ นะครับ แล้วตัวนี้ต้องปรากฏอยู่ในงบสถานะการเงินด้วยนะครับ ตัวถัดมาสินค้าระหว่างผลิตนะครับ ตัวนี้ให้ปรากฏอยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะครับ วัตถุดิบเช่นเดียวกัน และเรานำยอดคงเหลือที่ตรวจนับและตีราคาได้มาใส่นะครับ สินค้าระหว่างผลิตก็คือ 15,000 บาท แล้วก็วัตถุดิบก็คือ 18,000 บาทนำมาใส่นะครับ และ ตัวสินค้าระหว่างผลิตนะครับ กับวัตถุดิบตัวนี้จะต้องนำไปใส่ในด้านเดบิตของงบสถานะการเงิน อาจารย์ไฮไลท์สีให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่ามาจากตรงไหนสีส้มนี้ก็คือมาจากการตรวจนับและตีราคาซึ่งโจทย์บอกมานะครับ คราวนี้เราก็จะมาสรุปผลในงบต้นทุนการผลิตนะครับ อาจารย์ก็รวมมานะครับทำงบต้นทุนการผลิตก่อนนะครับ ด้านเดบิตได้ 417,500 เครดิตได้ 35,000 นะครับ ผลต่างเราเรียกว่า ต้นทุนการผลิตนะครับ แล้วเรานำต้นทุนการผลิตจากด้านเครดิตไปไว้ด้านเดบิตของงบกำไรขาดทุนนะครับ หาผลต่างอีกทีนึงนะครับ เดบิต น้อยกว่าเครดิต ตัวนี้ก็คือกำไรสุทธิ ซึ่งกำไรสุทธิตัวนี้นะครับ เราจะโอนไปที่งบสถานะการเงินด้านเครดิตนะครับ งบสถานะการเงินก็จะออกยอดที่เท่ากันนะครับ นี่คือวิธีการในการจัดทำกระดาษการนะครับ ของกิจการอุตสาหกรรม คราวนี้เราจะทำการเปลี่ยนบัญชีนะครับ ผ่านตัวต้นทุนการผลิตนะครับสำหรับการบัญชีตามวิธี periodic นะครับ การเปลี่ยนบัญชีผ่านต้นทุนการผลิตนะครับ เราจะต้องทำการปิดข้อมูลในงบต้นทุนการผลิต ซึ่งเราได้ทำกระดาษการไปนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือทำการปิดบัญชีสินค้าระหว่างผลิต ต้นงวด วัตถุดิบต้นงวด ซื้อวัตถุดิบค่าส่งเข้า ค่าแรงงานทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ โดยปิดทางด้านเครดิต แล้วเดบิตต้นทุนการผลิตนะครับ ถัดมาบันทึกสินค้า ระหว่างผลิตปลายงวด วัตถุดิบนะครับ ปลายงวดส่วนลดรับ แล้วก็ส่งคืนนะครับ ทางด้านเดบิตแล้วเครดิตด้วยต้นทุนการผลิตนะครับ ถ้านักศึกษาเอาต้นทุนผลิต2ตัวนี้มา ลบกันหรือหักกัน นักศึกษาก็จะได้ ต้นทุน การผลิตสินค้า นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ในการปิดบัญชีต่อไป ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่าย หมวด 5 นะครับ 2 ตัวนี้ก็เป็นการปิดบัญชีโดยเป็นข้อมูลในงบต้นทุน ผลิต นะครับที่ทำกระดาษทางการไปสักครู่นี้นะครับตอนนั้นก็บันทึกนะครับสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดปิดบัญชีรายได้ทางด้านเดบิตแล้วเครดิตด้วยกำไรขาดทุนนะครับ แล้วก็ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดบัญชีรับคืนส่วนลดจ่ายและค่าใช้จ่ายทางด้านเครดิตนะครับ แล้วเดบิตด้วยกำไรขาดทุน นะครับซึ่งขั้นตอนที่3เนี่ยต้นทุนการผลิตจะถูกปิดในตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่3จะปิดตรงนี้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่าย และขั้นตอนที่3ก็คือปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมถ้ามีเงินปันผลก็ปิดเข้ากำไรสะสมด้วยนะครับฉะนั้นในส่วนนี้ก็คือมาจากงบกำไร ขาดทุนนั่นเอง นะครับนี่คือรูปแบบการปิดบัญชีนะครับขั้นตอน A นะครับก็คือเดบิตต้นทุนการผลิตนะครับเครดิตสินค้าระหว่างผลิตต้นงวดวัตถุดิบต้นงวดซื้อวัตถุดิบค่าส่งเข้าค่าแรงงานทางตรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตต่างๆขั้นตอน B นะครับก็เดบิตสินค้า ระหว่างผลิตปลายงวดวัตถุดิบปลายงวดบัญชีปรับมูลค่าซื้อวัตถุดิบก็คือส่งคืนส่วนลดรับและเครดิตด้วยต้นทุนการผลิต แล้วก็ขั้นตอนที่1นะครับสำหรับการปิดในงบกำไรขาดทุนก็คือเดบิตรายได้ต่างๆและเดบิตบันทึกสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดเครดิตกำไรขาดทุน ขั้นตอนที่2นะครับเดบิตกำไรขาดทุนเครดิตด้วยสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดแล้วก็เครดิตด้วยต้นทุนการผลิตซึ่งเอาข้อมูล A กับ B มาลบกันเมื่อสักครู่นี้นะครับและเครดิตด้วยค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร โอนกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมถ้ากรณีมีกำไรก็จะเดบิตกำไรขาดทุนเครดิตกำไรสะสม แต่ถ้าเกิดขาดทุนเราก็จะเดบิตกำไรสะสมเครดิตกำไรขาดทุนนะครับและถ้ามีเงินปันผลเนี่ยเราจะเดบิตกำไรสะสมเครดิตด้วยเงินปันผล ลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของ อุตสาหกรรมอาหารไทยนะครับ อันนี้คือรายการบัญชีที่ปิดนะครับทั้งหมดซึ่งอยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะครับเราก็นำมาเครดิตออกไปให้หมดแล้วเดบิตด้วยต้นทุนการผลิตได้ 417,500 แล้วก็บันทึกสินค้าระหว่างผลิตนะครับปลายงวดวัตถุดิบปลายงวด ปิดบัญชีส่งคืนส่วนลดรับนะครับ เครดิตด้วยต้นทุนการผลิต 35,000 บาทนะครับ ต่อจากนั้นสำหรับ ข้อมูลที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนก็จะเดบิตขาย เดบิตสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดนะครับซึ่งเท่ากับ 20,600 เนี่ยเครดิตด้วยกำไรขาดทุน 648,600 นะครับเราปิด สินค้าสำเร็จต้นงวดและปิดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับตามที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะครับซึ่งตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับตัวของต้นทุนการผลิตเนี่ยมันก็เกิดจากนะครับเมื่อกี้นี้คือ 417,500 ลบกับ 35,000 นะครับ อันนี้มาจาก A นะครับ อันนี้มาจาก B 2ตัวนี้ลบกันนะครับ จะได้ตัวนี้เราต้องปิดออกไปด้วยนะครับ ได้ 382,500 บาทนะครับ ก็จะปิดเข้ากำไรขาดทุน 545,700 บาทนะครับ ก็จะเห็นว่ารายการที่1เนี่ยมีปิดตัวขายกับตัวบันทึกสินค้าต้นงวดมีจำนวนที่สูงกว่ารายการที่2นะครับ รายการที่1นะครับจะมี 648,600 รายการที่2ก็จะมี 545,700 ฉะนั้น ก็มีกำไรสุทธิก็คือ 102,900 เพราะตัวนี้เป็นตัวแทนของรายได้ ตัวนี้เป็นตัวแทนของค่าใช้จ่าย นะครับ ก็เอาตัวนี้ไปปิดบัญชีนะครับ สำหรับงบการเงินนะครับของกิจการอุตสาหกรรมก็จะมีงบต้นทุนการผลิตนะครับ งบกำไรขาดทุน งบแสดงการเงิน นะครับ การไหลของข้อมูลหรือตัว Data Flow นะครับ ก็จะเริ่มจากงบต้นทุนการผลิตนะครับ ซึ่งจะให้ต้นทุนของสินค้าที่ผลิตเสร็จ ไปยังงบกำไรขาดทุน ซึ่งงบกำไรขาดทุนจะให้ผลกำไรขาดทุนหรือกำไรสุทธินะครับ ก็จะนำไปรวมอยู่ในงบแสดงการเงินหรืองบดุลนะครับ งบต้นทุนการผลิตนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือจะต้องคำนวณหาต้นทุนของสินค้าที่ผลิตเสร็จก็ประกอบไปด้วย 4 องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบแรกนะครับ ในปีกาแรกก็จะเป็นของวัตถุดิบทางตรงใช้ไปนะครับ โดยสูตรก็เกิดจาก นำซื้อนำวัตถุดิบทางตรง ต้นงวดบวกด้วยซื้อวัตถุดิบสุทธิ ซึ่งซื้อวัตถุดิบสุทธิประกอบไปด้วย ซื้อวัตถุดิบบวกด้วยค่าส่งเข้า หักด้วยส่งคืนและส่วนลดรับนะครับ แล้วก็หักด้วยวัตถุดิบทางตรงสิ้นงวด เราก็จะได้ตัวนี้ก็คือเป็นวัตถุดิบทางตรงใช้ไป องค์ประกอบที่2ก็คือ ตัวนี้นะครับ วัตถุดิบ ทางตรงใช้ไป นะครับ ตัวที่2ก็คือค่าแรงงานทางตรง ตัวที่3คือค่าใช้จ่ายในการผลิตซึ่งต้องแสดงรายละเอียดด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วกลุ่มที่4ก็คือบวกด้วยสินค้าระหว่างผลิตต้นงวดและหักด้วยสินค้าระหว่างผลิตปลายงวดก็จะได้ต้นทุน นะครับสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งเทมเพลตตัวนี้นะครับ หรือโครงร่างตัวนี้ไปทำรายงานงบต้นทุนการผลิต นะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวที่1นะครับก็จะเป็นก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ เป็นวัตถุดิบทางตรงใช้ไป ตัวที่2ค่าแรงงานทางตรง ตัวที่3ค่าใช้จ่ายการผลิต อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างของตัวก้อนที่3ซึ่งจริงๆมีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวที่4เป็นสินค้าระหว่างผลิตต้นงวด และหักด้วยสินค้าระหว่างผลิตปลายงวด ส่วนงบกำไรขาดทุนนะครับ ก็ทำแบบหลายขั้นโดยต้นทุนขายนะครับ โดยต้นทุนขายเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด นะครับ บวกด้วยต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จซึ่งได้มาจากงบ สักครู่นี้นะครับที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้นี้เป็นสินค้าสำเร็จรูปที่มีเพื่อขายและหักด้วยสินค้าสำเร็จรูปสิ้นงวดนะครับเราก็จะได้ต้นทุนขายนะครับแล้วก็นำไปหักกับขายขายนี่ก็เป็นขายสุทธินะครับซึ่งอาจารย์ ไม่ได้เขียนรายละเอียดนะครับตัวนี้ต้องเป็นขายสุทธิ นะซึ่งวิธีการคำนวณขายสุทธิก็เหมือนกับกิจการซื้อขายสินค้านะครับคือนำขายหักด้วย รับคืนและหักด้วยส่วนลดจ่ายนะครับก็จะได้ขายสุทธิ นะครับแล้วก็หักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหักบวกหักรายได้อื่นๆนะครับหักต้นทุนการเงินก็เช่นดอกเบี้ยจ่ายหรือค่าธรรมเนียมกู้ยืมเงินนะครับหักภาษีก็จะกลายเป็นกำไรสุทธิเอาไปคำนวณต่อในงบสถานะการเงิน นะครับอันนี้ก็เป็นในงบสถานะการเงินนะครับ ตัวที่สำคัญคือตัวสินค้าคงเหลือก็ประกอบด้วยสินค้าสำเร็จรูปสินค้าระหว่างผลิตวัตถุดิบแล้วก็วัสดุโรงงานส่วนรายการอื่นยังทำเหมือนเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างงบต้นทุนการผลิตนะครับซึ่งตัวองค์ประกอบของเขา นะครับองค์ประกอบที่1นะครับคือวัตถุดิบตรงใช้ไปในโจทย์ข้อนี้ก็คือนำวัตถุดิบ คงเหลือต้นงวดคือ 16,000 นะครับบวกด้วยวัตถุดิบ ที่เป็นซื้อวัตถุดิบสุทธิเกิดจากซื้อวัตถุดิบ 170,000 บวกกับ ค่าส่งเข้า 4,000 นะครับรวมเป็น 174,000 หักด้วยส่งคืนและส่วนลบ 2,000 ก็จะเป็นซื้อวัตถุดิบสุทธิคือ 172,000 บาทนะครับ บวกกับต้นงวด นะครับก็จะเป็นวัตถุดิบที่มีเพื่อใช้ 188,000 บาท 2 ตัวนี้หักกันนะครับจะเป็น วัตถุดิบทางตรงใช้ไปนะครับตัวที่1ตัวที่2นะครับค่าแรงงานทางตรงตัวนี้บอกมาเลยครับ 120,120 บาทแล้วก็ตัวที่3นะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตซึ่งต้องแสดงรายการมาทั้งหมดนะตัวนี้ตัวที่3รวมกันแล้วได้ 62,380 นำตัวนี้ทั้งหมดมาแสดงแล้วบวกกันนะครับจะได้ตัวนี้นำองค์ประกอบที่1 2และ3บวกกันจะเป็นต้นทุนการผลิตทั้งหมด 352,500 นำ Work in Process ต้นงวดมาบวกครับตัวนี้บวกกัน และ รวมกันแล้วหักด้วย Work in Process สิ้นงวด 15,000 บาทจะได้ต้นทุนการผลิตสินค้าสำเร็จรูปคือ 382,500 ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะนำไป ยังงบกำไรขาดทุนนะครับตรงในส่วนนี้ นะครับ เพื่อในการคิดกำไรขาดทุนนะครับ ขายสุทธิก็นำขายหักรับคืนได้ 620,000 นะครับ หักต้นทุนขายคือ 384,300 นะครับ ได้กำไรขั้นต้นเท่านี้นะครับ และหักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หักดอกเบี้ยจ่ายคือต้นทุนการเงิน หักภาษี ก็ได้กำไรสุทธิคือ 102,900 ซึ่งเท่ากับในกระดาษทำการนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงบสถานะการเงินนะครับ อันนี้เป็นแบบทำแบบบัญชีนะครับ ตัวสินค้าคงเหลือก็จะมีสินค้าสำเร็จรูป สินค้าระหว่างผลิต แล้วก็วัตถุดิบนะครับ ตัวนี้แล้วก็รวมถึงวัสดุโรงงานถือว่าเป็นสินค้าคงเหลือด้วยนะครับ ตัวนี้ก็บทจบในบทของกิจการอุตสาหกรรมนะครับ